สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้นะคะ ทุกคนจะพาทุกคนมากินตำหอยแครงนะคะ ทุกคน แต่ว่าหมวยน่ะตำเป็นน้ำมันแล้วก็เอามาราดเอาเนาะ ผักแก้มของเราแรดิชนะคะมะระปลอมนะคะ ผักสลัดเนาะ แล้วก็มีสตอน้ำด้วยจ้ะเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เนาะแล้วก็กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะของพี่ตั้มเนาะตั้มมี Channel ใครอยากกินก็ลองทักเพจเพิ่นเด้อจ้ะมาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้ะตำใส่บักกอกน้ำเด้อจ้ะอันตำบักฮุง น้องเบลก็นั่งกินข้างๆนะคะ กินด้วยกัน ใส่มือเลยเด้อ มือปริศนา
ใช้ใช้มือ
ทางบ้านเพื่อนห้องคาราโอเกะด้วยจ้ะถ้ามีเสียงเพลงเขามากก็คือ มาจากบ้านหลังอื่นนะ <laughs> อืม น้ำส้มตำอร่อยมาก
ยังไม่โดนเท่าไหร่
แซ่บ
ต้องต้องต้องจุ่มเยอะ
อืม
ๆ อันนี้กินง่ายเนาะ หยิบขึ้นมาแล้วก็กินแล้วก็
อืม
เนี่ย
แซ่บ หอยแครง หน่วยใหญ่หน่วยหน่อยสลับกันไปด้วยจ้ะ ซื้อมาจากตลาด แม่ค้าว่าอัน เฮาก็มามื้อเช้านี่เนาะหอย
อืม เพิ่งถึงเมื่อเช้า
อืมลืมไป มีผักก้านจองด้วย
วันนี้พี่ยังไม่พูดอะไรเลย
อะไร
อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ คำพูดประจำช่องอ่ะ
อร่อยเวอร์วังอลังการ
อืม
หิว บักใหญ่หนึ่งทุกคน อืม
อันนี้เป็นรสชาติไงอ่ะ
ลองกินดู เหมือนกระถิน ได้ไหม
กระถินเม็ดใหญ่
แซ่บ อร่อยมาก
ใช่มันเข้า
มะระสีขาวนะคะทุกคน
อร่อย
แซ่บปะ
อร่อย
สงสารตัวเองมากเลยตอนนี้
ทำไม
ทำคลิปเวลานี้
ใจดีสู้เสือไง
<laughs>
ต้องจุ่มน้ำเยอะ
แซ่บ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน
ๆอืม หอนแห้ง
อากาศร้อนๆนี่ล่ะ กินส้มตำเนาะมันเข้ากัน
กินเป็นเมี่ยงได้เนี่ยว่าเมี่ยงหอยแครงด้วยนี่
จัดไป <laughs>
มันต้องแบบหอยแครงจุกๆเผ็ดแท้ละวะ
หึ
แอบเผ็ดน้อยหนึ่งดิ
สลัดก็งามงาม
ตักน้ำจิ้มใส่
อืม
โอ้เสียง
อร่อย ขมอำลำ <laughs> ร้อนมาก โอ้ยคือสบายหูแท้เนาะบัดนี้ มาอีกค่ะ
พูดบอกให้บ่ได้เลย
แมงวัน แรดิส หายก็อันมักแอปเปิลเนาะหน่อยหน่อยนะ หอยแครง อันนี้ลวกแบบว่า ไม่ค่อยมีเลือดเนาะแบบว่า
อืม
ระดับแบบว่า
เกือบแหล่
เกือบแลไม่ใช่เกือบสุก
อ้าวแหล่ไงเนื้อก็ยังแหล่เลย
<laughs> ไม่แก่แล้วจ้ะนี่ อืม แซ่บครับ เบลกินผักพายยังหวานนะ อืม เบิดเลย หวานแซ่บ
หนูไม่เคยกินเลยนี่
กินแล้ว เธอกินหลายคลิปแล้วเด็
หรอ
อืม ลืมเสย
หนูไม่รู้มันคือผักอะไร
ไอ้นั่นไง ผักน้ำจงมาละหาที่ซื้ออยู่ที่ต้ลาด
โอ
แซ่บน้ำส้มตำก็แซ่บแท้
อร่อย
อยากกินตำอีกอยู่ด้วยนี่
ตำแหละที่คิดที่คิดอยากกินนะ
กวาด ตำอยากกินตำเล็บมือนางไหม กวาดให้น้องเบลก่อน
ตำเล็บมือนางบอก
เดี๋ยวน้องเบลหยิบไม่ได้ อันนี้หอยแครงซื้อมาโลครึ่งด้วยจ้ะเนาะ โลครึ่งเกือบสองโล
อืมใช่ นะคะก็น่ารักตัวเล็ก
อืมไม่ค่ะน่ารักแห้ง เห็นอันบางช่องเพิ่นกินตัวใหญ่ๆเนี่ยคือสิคือสิเป็นตะกรอบแซ่บแห้งเนาะ
ๆอืม
ตัวใหญ่ๆซ้ำฝ่ามือเลยเนาะ
อยู่นี่มัน หาอย่างแข็งตัวไง
อยู่นี่ไม่ค่อยมีเนาะ
อืมซ้ำนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วดิ
เพิ่นบ่เอามาขาย นอกจากสั่ง สั่งข้างนอกสั่งในเพจเอา เป็นเมี่ยงเลยบ่ อยากซดน้ำ แซ่บ ตำเองแซ่บเอง รู้สึกว่าตำส้มตำเป็นแล้วช่วงนี้
ตำบ่อย
อืม
กินบ่อย
เผ็ดแล้วหยุดไม่ได้ ลืม ลืมอะไรรู้ไหม ลืมทอดหนังกบมากิน
เออว่ะ ขาดความกรอบ
คลิปหน้า
ตัวนี้มันสุกสุกเลยนี่ตัวนี้นี่
เอาด้วยเหรอ
อันนี้มะกอก ถ้าสมมติเราเราเราล้างนี่อันดำๆนี่มันออกปะเนี่ยมันเป็นอย่างซี่เลยปะ
มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างซี่ มันเป็นอย่างสั้นล่ะ <laughs> บ้านนี้เว้าไทยผสมอีสานเด้อจ้ะ บ่ต้องแปลกใจ
กินตัวสุก
ไผลวกแบบว่าระดับอิหยังก่อที่มันเป็นเลือดอยู่เนาะ คือสิหวานคัก แต่ว่ามักกินแบบนี้เด้อจ้ะ ให้มัน อันนี้แหน่จักหน่อย บ่ต้องเป็นเลือดแห้ง
ๆมัน มันน่ากลัว
น้องเพิ่นย้านนะ เพิ่นเห็นเลือด
ไม่กลัวเท่าไหร่ หนูไม่กลัวเลือดตัวเองเลยแต่เลือดคนอื่นหนูรู้สึกกลัวยังไงไม่รู้
<laughs> เฝ้ากิน ท่านผู้ชมได้หยังกินแลงเนาะจ้ะ
แล้วตอนเย็นเราทำอะไรกินกัน
ก๋วยจั๊บบ่แม่นบ่ แม่เฮ็ดก๋วยจั๊บ
เออก๋วยจั๊บ
อันนี้ประมาณจักโมง ห้าโมง ห้าโมงครึ่งเนาะ
ห้าโมง
แต่ว่าเมนูตอนเย็นมีแล้วจ้า กินอีก ก๋วยจั๊บยวน แต่ก่อนบ้านหมวยแม่เพิ่นขายก๋วยจั๊บนะจ๊ะ เลาสิเป็นคนเฮ็ดก๋วยจั๊บแซ่บ
อันนั้นให้พี่
อร่อย
ตัวใหญ่ๆอ่ะ ให้พี่
อืมให้น้องเบลกิน อืม
ให้หนูเหรอ
จ้า
มันจะจุ่มจุ่มจุ่ม โอ้ยแมงวัน
แมงวันหลายอยู่ อันนี้เปลือกมันซื่อๆแล้วจ้ะเอามาประดับ เหลือตัวหนึ่งเนาะตัวนี้ แซ่บ
เรามาแอบแซบกันสองคนเลย
เอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับตำหอยแครงเนาะหรือว่าหอยแครงราดน้ำส้มตำนั่นล่ะจ้ะ แซ่บหลายอันกินเบิดกับน้องสองคนเนาะทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เหมือนก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย